มาเล่นทกหน้ากับหมู่เพิ่นกำลังกินตำส้มกัน
แม่อ่อนกำลังตำส้มแซ่บๆจิ้มดูเอามาชิมแหน่แซ่บบ่
ไม่หยัง มาให้มาให้ มาให้หมดนี่ก็ไกลอยู่แล้วเป็นหยัง
โอ้คือสิเฮ็ดเผ็ดแท้พริกหลาย
มาพริกจังไหนมาเผ็ดแท้พี่น้อง
พริกหลายบ่สะอ่อนพริก
อ้าวมาดูแท้ คือมาหยังเออ อีบทว่ามาดูมาให้
บ่ได้ใส่หลายเด้อ
แม่
หยัง
คือเผ็ดแท้ให้เพิ่นก่อน
บ่
เอาบัก
สิมา
อืม
เอา
ฮอดตอนไหน
อืมเอา
หยังอีก
อยู่ตอนไหนอยู่ไสอยู่ตอนนี้
ให้เพิ่นเอาให้เพิ่นก่อน
มันนัวบ่
นัวพอดีแล้ว
โอ้ยสัวสิมาฮอดอยู่เดี๋ยวแม่กลับบัดมาฮอดจังบัด
คือเผ็ดแท้
แซ่บแซ่บอยู่
มาจังนั่นบัดมาจังมาฮอดใกล้สิฮอดจังโทรหาแม่เด้อแม่
อืม
บัดกลับไปโคราชบ่
แป๊บเดียว
จิตจัด
บ่ยบ่หลอกหรอกเราบ่มีเงินล้านเพราะสิผู้ใดรักดอก
อืม เขาซุ่มกันหลายคู่หลายคนเด้อพี่น้องมื้อนี้
แป๊บเดียวแม่ก็กลับแล้วกินข้าวแล้วก็กลับแล้วนี่
มาอยู่มาให้น้องมดรถสลินคนสวย
มาเล่นให้ไอ้มดอยู่เล่นมดอยู่อ่ะเอาละไอ้ไอ้พักลูกกินเลยพักกันกินเลยบ่ต้องรอแม่เด้อ
มาเบิ่งเพิ่นตัดอ้อย ก็เลยมาเบิ่ง สร้างเพิ่นกินข้าวพุ่น มีหลายอย่างหลายแนวทั้งส้มตำทั้งก้อยทั้งลาบ
เออน้องเสร็จแล้วก็มีมันมัน
ครับผมครับผม
อาหารบ้านเฮาก็มี
อ่อนหมูก็มาได้ล่ะ
ส้มตำนี่ล่ะ
อืม
กินขนมเส้น
อืม พุ่นน่ะส้มตำเพิ่น
เอาหยับเข้ามา
ส้มตำแซ่บๆรสชาติจี๊ดจ๊าด
ไง
จี๊ดจ๊าดค่ะพี่น้อง
คนให้แน่
รสชาติซูซ่า อืมบรรยากาศดีพี่น้องหลาย
เอาพวกเขาไปนั่งหันก็ได้เจ้า
ยอดเลยนะคะ
มื้อนี้พี่น้องหลายหลายพุ่นแม่บัวเลิศ
มดก็มาหาแม่สิพ่อไปนั่งหัน
กำลังไลฟ์สดนี่แม่อ่อนตะล่อนทุ่งนี่
สวัสดีค่ะ
กำลังตำส้มตำ หลายคนพุ่นอยู่รถก็มี
มามาลงมา
<laughs> หลายคนเด้อพี่น้องหลายพุ่น
เอาล่ะซ่อนเอา
เอาตำอีกโคกไม้ก่อนบัดนี้
เอาขนมเส้นขนมเส้นเอาไปเป็นนี่รถ
ตำอนุบาลจัง
อืม
เอาอยากกินใส่น้ำก็กินลูกอ่ะ
โอ้เผ็ด
อืม
ไปทั้งนู้น
ครับพี่น้อง
แกะกินเลยเด้อ
ตักเอาสิแล้ว
เอาแล้ว
แกะกินเลย
เอาถ้วยกระเทียมเข้ามาเนี่ย
พี่เตอร์ก็ออกมาหลายคน
ถ้วยกระเทียมเข้ามาจากอันจัก
คนไหนเนี่ยไป
แม่
อันเนี้ยอันเดียวเงี้ยงเดียว
ทางคุณนะ
อืม
อันไหน
กำลังตำส้มตำอยู่
สิบ่มีอยู่บ่
แม่อ่อนตะล่อนทุ่งเป็นผู้ตำส้มจี๊ดจ๊าดแซ่บๆอาหารหลากหลายพุ่นมีทั้งผลไม้ นี่ก็แม่วันเพ็ญผิวดำ
สวัสดีจ้า
น้องมดรสลินคนสวยเอาหยับมาเพิ่นนั่งมีหม่องนั่งแม่เพ็ญหยับมาอีกอืม อืม
เอาเจ้าคือไปนั่งอยู่สูงแท้เจ้าสิถึงแนวกินที่เจ้าไปนั่งน้ำพุ่นก็ได้หมดมาหาข่อยก็ได้เจ้าไปนั่งน้ำเพิ่นพุ่น
โอเค เทน้ำยาใส่เนี่ยเอา
เออแต่พวกเจ้าลงมาแม่
อัน
อืม
ข้าวนั่นก็คือจังเถิ
อืมอืม
เจ้าแขนเงี้ยว
บออกเถิบออกนี่สิ
เอาเท
ลงมา
ถึงแนวกินบ่ล่ะลูก
น้ำยาใส่เนี่ยอืม
อืมตากันยักมาเถอะ
อืมเอาเบิดกันบ่ล่ะเอายับ
มามา
ปามมาได้แล้วลูก
ยับเอากัน
มาแม่ปามปามแม่เลือดเข้ามาแม่เลือดเข้ามา
มาน้องต้นปาล์มมากินข้าวแล้ว
ค่อยแซ่บ
อืม
มื้อนี้มีผู้สาวมานั่งกินน้ำได้มื้อนี้
กินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้อง
ส้มตำแซ่บๆส้มตำแซ่บๆมามามาสาวอ่อนเอ้ยมากินข้าวนำกันซุ่มกันอยู่
โอ้ยเหลือหลายเติบอยู่
บ่ต้องอายเด้อกินคำใหญ่
ป่าสวนยาง
เหลือหลายเติบอยู่เหลือหลายเติบ
กินข้าวอยู่สวนยางพี่น้องหลายหลายมื้อนี่
ยายที่มากินข้าวเด้อบ่ได้
อืม
นั่นดอก
อืม กินข้าวกินข้าว
มาเด้อจ้าเด้อมากินน้ำกันพี่น้อง
คนในเด้ออันนั้นเกาเหลาอะนะ
อืม อืม
บ่ใส่พริกหลายใส่สามหน่วยได้บัดนี้
ไม่ทำไม
เผ็ดเลยแต่บักพริกเผ็ด
บักพริกเผ็ดเป็นตะไน
ทำไมพ่อใหญ่เรา
อืม
กินเผ็ดบ่ได้
<laughs>
นี่เด็กอยู่ใกล้นี่ก็มีตัวนี้
กินหลายคนมันก็แซ่บ
แซ่บตัว
พุ่นน่ะ มีทั้งลาบมีทั้งก้อยเด้อทั้งก้อยทั้งลาบ
เอาคุยน้ำเพิ่นนะจ๊ะคุยเอาเด้อ คุยเอาเลยคุยน้ำเพิ่นเลย
อืม
ถ้วยอยู่ตรงเนี้ยเททิมระบ่น้ำ
อืม
พ่อใหญ่เจียนหมดเดี๋ยวว่า
อืม
สิจิ้มลาบ เอามามายับมา
โอ้ยอันอันน้องนกอัน
อืม อืม เอา ซิมซิมซิมพุ่นน่ะลาบแซ่บ
น้ำมาให้ไหมนะจ๊ะ
เอาเถอะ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 เอาแต่ถ้าโพดไปเจ้าเถอะไป
เอา ขอถ้วยใบนี้นะนี่ถ้วยใบนี้ ใส่น้ำมาล้างอันมะเขือเทศนะจ๊ะ
กดเอาหมดเรื่อง
เบิ่งขวบก่อน